อ่ะสวัสดีครับ Aviator นะครับ 8811 Pro นะครับลำนี้ของพี่ดวงพรนะครับ จากสมุทรปราการนะครับผม ลำนี้นะครับลำนี้มีอาการก็คือว่าไม่สามารถต่อสัญญาณภาพกับตัวโทรศัพท์มือถือได้นะครับ เดี๋ยวผม calibrate แล้วลองบินให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเราดูสัญญาณภาพกันนะครับ สัญญาณภาพของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้สัญญาณภาพ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ที่ ไฟล์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Lula 5G เนาะ แอปที่ใช้นะครับ แอปที่ใช้ก็จะเป็นตัว LW Pro นะครับลำนี้ Lula 5G นะครับ จะมองเห็นว่าเป็น Lula 5G ปุ๊บต่อเสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่แอปคู่ตัวเขานะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวขาวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ LW Pro คลิกเข้าไป แล้วก็กด Start นะครับ สัญญาณภาพมาแล้วนะครับ ตอนนี้ สิริบวก 1.23 เท่าไหร่ก็ช่างมันครับ อันนี้พูดถึงหุ้น ตอนนี้รอ GPS ขึ้นโหมด2ครับผม GPS มาแล้ว8ดวงแล้ว ขึ้นโหมด2แล้ว บินแล้วครับ ของพี่ดวงพรนะครับ นี่คือสัญญาณภาพนะครับ สัญญาณภาพใช้ได้นะครับ การบินการอะไรก็ใช้ได้นะครับ แต่แบตเตอรี่บวมนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ แบตเตอรี่บวมนะครับผม แบตเตอรี่บวมนิดนึงครับ นกตัวเริ่มเลยครับ หมุนครับ อันนี้แบตเตอรี่มันอ่อนแล้ว แบตเตอรี่มีผลมากเลย ขออนุญาตเอาลงก่อนครับ วัวมาครับผม ขออนุญาตเอาลงก่อน นี่คือวัวเข้ามาครับ วัวมาครับผม เมื่อกี้ผมจะบอกว่าแบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่ของตัวโดรนมันมีอาการนะครับ มันจะเพี้ยนนะครับ อันนี้คือแบตมันบวมนะ พอมันบวมปุ๊บ ปัญหาคือพอเวลาบินไกลมันจะสั่งการไม่ได้นะครับ ระยะใกล้ๆไม่มีปัญหานะครับ บินได้ เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูอีกรอบนะครับ อันนี้คือสัญญาณภาพเนาะ ชุด เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ แต่หน่วงมากเลย เราต้องอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ตัวโดรนเลยนะครับ เนี่ยมองเห็นว่าแบตเตอรี่นะครับมีผล ถ้าใกล้โดรนใช้งานได้นะครับ ปัญหาคือแบตตัวแบตตัวโดรนนะ แบตมันบวม โอเค สัญญาณภาพได้นะครับลำนี้สัญญาณภาพได้ครับ อ่ะสวัสดีครับ ของพี่ดวงพรนะครับ สัญญาณภาพได้นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่บวมนะครับ แบตเตอรี่บวมเวลาเล่นก็จะมันจะมีอาการหน่วงนะครับ หน่วงนิดนึง หน่วงเลยล่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ จบแล้ว เนาะ เปลี่ยนแบตใหม่ก็เจ๋งเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมลำนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ